อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัว พารวย มื้อนี้ เป็นวันที่ แปด วันอาทิตย์ที่แปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดเนาะค่ะ มึงกล้วยแม่ครัวตัดมาตนากับมาแขวนไว้ผู้ใดอยากก็มากินแล้วก็ไปวัดไปว่า มื้อนี้เป็นอากาศ ครึ้มครึ้ม เป็นอากาศครึ้มครึ้มพี่น้องมื้อนี้ เป็นฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นที่พี่น้องเดี๋ยวนี้นี่ฝนตกลิ้นบ้านแม่ครัว แต่ว่าเป็นคือสีแดดแน่สีฝนนำ อ่ะฝนหน่อยไส้ข้าปอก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  เอา มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะผู้ทำงานข้าราชการกับพักผ่อนไป เมื่อเช้านี้แม่ครัวลง อ่าคลิป เอฟ ซี เสลิม เด่นลางของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ เอาเอาอากาศเอาเป็นฝนตกกะเย็นมานิดหน่อย แต่ว่าช่วงนี้เอามาก ลิ้นแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วพี่น้อง ฝนตก แต่ว่าเป็นคือสีแดดเป็นท้องฟ้า อ่ะบ้านพี่น้อง เอฟ ซี เป็นคือบ้านแม่ครัวบ่ นะคะพี่น้อง บ้านแม่ครัวกับบ้านพี่สาวอยู่ใกล้ๆติดกัน นี่ค่ะ บ้านเอื้อยน้องกันอยู่ติดกันเนาะค่ะ เอา คลิปนี้ แม่ครัวมีตัวเลขแนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นแนวทางของเซียนนาปู เป็นแนวทางของเซียนนาปู งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เซียนนาปูวิ่ง หกกับห้า มาที่ห้าบนบนออกห้าสอง เนาะพี่น้องเนาะ บนออกที่ห้าสอง อ่ะ เมื่อวานนี่คือเมื่อก่อนนี่แหละเพิ่นโทรมาหาแม่ครัวเนาะ เพิ่นโทรมาหาแม่ครัว เพิ่นโทรว่า งวดนี้ ได้สามตัวเด้แม่ครัวว่าสั่นละว่า ตัดบ่ขาด อะ อาหารเตรียมสิใส่บาตรพี่น้อง เพราะว่าปู ปูเพิ่นจะมา ตอนเช้าๆหน้าบ้านแม่ครัว แม่ครัวก็เลยเตรียมอาหาร แม่ครัวมีไข่แหละเด้เพราะว่า เพราะว่าไก่แม่ครัวไข่แล้ว งาน แม่ครัวมีมีมี มีไข่ ทอดไข่บัดนี้ แม่ครัวก็สิเตรียมทอดไข่ ใส่บาตร ยามมื้อเช้าไปจังหันยามมื้อเช้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่ครัวก็สิทอด บางสองสามมื้อไปหันแม่ครัวก็ต้มไปวัด อ่ะ เฮาเลี้ยงไว้เฮาก็มี อาหารไปวัดไปว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาเหลือกินเหลือทานแล้วเฮาก็ขาย <laughs> เซียนนาปู มาแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวเขียนก่อนเด้อ เอาอันคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเด้อเพิ่นที่ลงช่องแม่ครัวค่ะพี่น้อง เซียนนาปู เฮาเบิ่งไปว่าเลขเพิ่นสิมาบนหรือสิมาล่าง นี่รอบแรกรอบแรกที่เฮาได้ลงนี่ เพิ่นมาบน เพิ่นมาหาสองบนเนาะ เบิ่งไว้บ่ทันได้ตามก็ได้เพราะว่าอันนี้นี่นี่รอบแรกที่แม่ครัวลงของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนหน้าปู่ นี่รอบแรกเพิ่นวิ่งหกกับหาบนล่างมาที่ ห้าสอง มาที่สามหาสองบน เฮาเบิ่งไว้นี่เป็นคลิปที่สองที่แม่ครัวสิได้ลงของเพิ่น บานนี้วิ่งบ่ได้เด้บานนี้เพราะว่า เพิ่นเด่นมาสามตัว เบิ่งไว้อีกว่า เซียนหน้าปูนี่ สิมาบนหรือมาล่าง ติดบนลางเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาลงรอบแรกนะแม่ครัวเพิ่นกะมาบนแล้วเอาเฮาเบิ่งอีกรอบนี่ว่าเพิ่นจะมาลางหรือมาบน ของเซียนนาปูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของเซียนนาปูกับงวดนี้ได้สามตัว เอา เฮาก็ลงกันตองวดเนาะลงกันตองวดพี่น้องเพราะว่าเพียไว้สิเก็บไว้พิจารณาเบิ่งว่าเซียนนาปูจะมาบนอีกบ่หรือจะมาลางเพราะว่าของเพิ่นเป็นบนลางเฮากับบ่รู้ตัวเลขของเพิ่นเพิ่นก็หากะลงรอบแรกนี่คือนี่คือรอบสอง อ่ะตัวเลขก็อย่าลืมว่าเป็นสูตรคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ สูตรคำนวณ เป็นน้ำสูตรสูตรเดินก็คือเดินสูตรหลุดก็คือหลุด แล้วก็เป็นแค่แนวทาง ให้พี่น้องเก็บไว้พิจารณาหรือว่าเอาไปติดหลักหน่วยหลักสิบของท่าน อ่ะ นี่คือเฮาเบิ่งไว้ว่าของเพิ่นมาหลักสิบแล้วเด้นี่ รอบแรกนี่มาหลักสิบบนแล้ว รอบนี้จะมาหลักไหนเฮาเบิ่งไว้บ่ท่านตามบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในเด้อพี่น้องเด้อ กดคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแม่ครัว ขอบคุณเซียนนาปูที่แบ่งปันตัวเลข มาหาแม่ครัวแม่ครัวกับแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เฮาต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้พิจารณาเบิงซอยกันให้พิจารณาซอยกันเบิงซอยกันว่าตัวเลขของเซียนนาปู จะเดินต่อหรือไม่ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามแม่ครัวสวัสดีค่ะ